หมดแล้วครับสวัสดีครับผมชื่อชนนะครับเป็นตัวแทนกลุ่มในการรายงานเรื่องทำดีก็ดูดีได้นะครับของผมความดีของผมนี้ก็คือเกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับพระเนี่ยครับข้างหลังผมเลยครับใช่เลยครับที่คุณทำได้เนี่ยใช่เลยครับ อย่างเช่นความดีของผมที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นพวก ทำบุญตักบาตรหรือไม่ก็ไหว้พระสวดมนต์เพื่อเป็นการทำให้จิตใจแจ่มใสและจรรโลงใจมากขึ้นครับ อย่างนี้เป็นต้นครับนี่คือการไหว้พระครับ ครับ นี่ครับคือนายแบบของเราครับ บอกชื่อไหนกันนะชื่อไอซ์ครับเขาจะได้ไม่เสียใจครับโอเค ต่อไปครับ นี่คือการนั่งสมาธินะครับนี่เขาเราเป็นตัวนั่งสมาธินะครับคอยดู ส่วนคนข้างๆเป็นแขกสำคัญเราอย่าไปสนใจเขาครับ การนั่งสมาธินะครับ ถือว่าเป็นการทำให้ คนเราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นรู้จักพิจารณาตัวเองมากขึ้นและที่สำคัญคือเขามีการสำรวจมาแล้วนะครับว่าคนนั่งสมาธิบ่อยครั้งเนี่ยจะทำให้มีความฉลาดมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะว่าจะลงใจสักทีเดียวก็ไม่ได้ครับมีความรู้เรื่องสมองด้วยนะครับ
เฮ้ย อะไรวะ
แบตจะหมด โอเคครับ ต่อไปนะครับ นายแบบเราพร้อมยังครับ ต่อไปจงกรมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการจงกรมนะครับ ที่เรายกตัวอย่างมาทั้งหมดนี่ก็เป็นตัวอย่างที่3นะครับซึ่งถือว่าเป็นการยกตัวอย่างแบบในขั้นเบื้องต้นนะครับ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องทำหมดหรือว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำซะแบบ เลียนแบบเราก็ได้ครับอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับพวกธรรมะธรรมโมอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องการให้เราทำสนใจหรือทำในสิ่งนั้นมากกว่าครับ นะครับดูครับตัวอย่างจงกรมครับ นะครับ เราต้องเดินเงียบๆเรียบร้อยเพื่อเป็นการเดินพิจารณาตนเองมีสติสัมปชัญญะตัวเองในแต่ละก้าว แต่ละก้าว ซึ่ง ถ้าเกิดใครดูในคลิปนี้ก็อาจจะคุ้นๆมากนะครับไอ้คำว่ายุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอย่างหนอก้าวหนอเนี่ยครับ นี่แหละครับคือสรุปต้นแบบ สรุปนะครับ ก็คือการทำความดีมันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องแปลว่าต้องเสียเวลามากหรือทำอะไรมากมายครับคนเราเพียงแต่คิดดีทำดีแล้วก็ ใช้เสียเวลาแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ เราก็สามารถที่จะสร้างความดีให้กับตนเองได้ และอย่างน้อยอย่างที่ผมบอกไปครับการนั่งสมาธิ แล้วก็ช่วยพัฒนาสติปัญญาให้กับตนเองและสติสัมปชัญญะด้วยนะครับ งั้นผม นนท์นะครับ นักศึกษาชั้นปี 1มหาลัยมหิดลแล้วก็คณะเพื่อนทุกคนครับที่เป็นคนในกลุ่มนะครับ ขอจบการรายงานนี้เท่านี้ครับขอบคุณครับ